พอเสร็จขั้นตอนที่น้องธันวาได้วาดภาพให้เรากลางแจ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็นำมาสู่แกลเลอรี่ของน้องช้าง และนี่ก็ น้องกำลังเป่าให้แห้งอยู่นะคะ เพราะว่า เป็นสีน้ำ ทีนี้เดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูภาพเขามีแกลเลอรี่ของช้างน่ารักมากๆเลยนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยแบบ ว่าสวยกว่าเราอีกค่ะ <laughs> ว่าสวยกว่าเราแน่นอนค่ะ น่ารักมาก ดูสิ อันนี้แค่มองเป็นศิลปะได้ แต่อาจารย์มองเป็นเรื่องจิตวิญญาณนะ เพราะว่าเวลาถ้าเกิดเอาไป แฝนที่บ้านจะทำให้เป็นมงคล เขาเรียกว่าภูตผีปีศาจจะไม่มากล้ำกลาย จะได้กลิ่น เนี่ยอาจารย์ได้ใบแรกไปอาจารย์ลองดมก็จะมีกลิ่นนะคะ แล้วก็นี่เป็นรูปต่างๆ นี่อันนี้ใบเฟิร์นหนาเจ้าเนี่ยนะ <laughs> ฉันนี่ชื่อใบเฟิร์น อันนี้ก็ดูเป็น artist หน่อยค่ะ เล่นสีพุ่งๆนะคะ อุ้ยโซดา อันนี้ดูสิ ประหยัดใช่ไหม ประหยัดนี่ชื่อควานช้างหรือเปล่าคะใช่ไหมหรือว่าน้องโซดา อันนี้น้องสุดาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วประหยัดนี่คือชื่อใครชื่อควานเหรอคะ
มีเป็นชื่อศิลปินที่เข้ามาร่วมวาดกับน้องช้างค่ะ
อ๋อ นี่เขาก็ลงชื่อไว้ <laughs> นะคะ อันนี้ก็คือในความงดงามของศิลปะ แต่เรามองในเรื่องของจิตวิญญาณ แล้วก็ในเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ของช้างที่เป็นสัตว์ที่มีเทวดารักษา โอเคค่ะ